เออเอาละได้ข่าวว่าวันนี้มีฐานมาใหม่นี่จ้า
ครับกัปตันว่าแต่กัปตันครับกระจกข้างๆเป็นไรอะ
เอออย่าไปใส่ใจกระจกนั่นเลยอ่ะงบไม่มี
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
<laughs> จ้าจะไปตามฐานใหม่มาหน่อยสิ มันอยู่ไหนอ่ะ
ได้เลยครับกัปตันอยู่ข้างนอกนี่แหละแป๊บหนึ่งนะผมติดบั๊กอะแป๊บหนึ่ง
เออ ไปตามมาหน่อย
มันบั๊กมันบั๊กโอเคโอเคหาละ แหม ตามทหารใหม่ทีโคตรยากเฮ้ยเอ้ยพลทหาร
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับ
มึงเป็นทหารใหม่ใช่ไหมมานี่หน่อยกัปตันอยากจะคุยด้วย
ใช่ครับ
ตามผมมา
มาสวัสดีครับกัปตัน
เออมาเดินมานั่งเก้าอี้ข้างหน้านี้เลย
เอ้ยระวังบั๊กนะไอ้พลทหารใหม่
อ่ะวันนี้เอ่อเอ็งเข้ามาประจำการตั้งแต่วันไหนเนี่ย
วันนี้แหละครับวันแรกเลย
อ๋อวันนี้วันแรกเลยมี night vision ใส่เลย <laughs> อ่ะวันนี้เราก็จะมาประชุมไหนๆเอ็งก็เป็นฐานใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะ อ่าภารกิจแรกเนี่ยฉันจะขนพวกแกเนี่ยไปทำภารกิจอยู่ที่เมืองทะเลทรายล่างขวานายเห็นบน powerpoint ไหม
เห็นครับกัปตัน
เห็นครับ
เออนั่นแหละโดยที่เราจะต้องไปสืบข้อมูลให้ได้ห้าอย่างนะไปะพวกเรา
มีอะไรบ้างครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> หัวหน้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นสิจ่ามีอะไรมั่ง
กัปตันยังไงเขามึงเนี่ยกัปตันคุณเยได้เลย
ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ว่าไงนะ <laughs> จ่า
เฮ้ยขอโทษครับขอโทษ
เป็นกัปตันได้ไงเนี่ยเฮ้ย
มีอาวุธกันพร้อมหรือยังไหนลุกดิ
มีแล้วครับมีเล่มเดียวอะ
นี่ครับ
แล้วก็พลทหารจงจำไว้ทุกคนนะว่าของมีคมไหนอย่าเอามาเล่นในห้องประชุมเข้าใจไหม
ได้เลยครับงั้นเปลี่ยน โอเค
เอ้ยจ่าไอ้พลทหารเจไปไหน
เอา
อ้าวกูหลุดไปแล้ว
เอาไอ้เหี้ยกลับดาวไปแล้ว
<laughs> ไหนใครมีอาวุธอะไรกันบ้าง เออ
ผมมี เอ็ม โฟร์ ครับเอ้ย เอ็ม สิบหก ครับจ่า
เออจำไว้นะพลทหารห้ามเล็งปืนใส่เพื่อนตัวเอง
<laughs> ขอโทษครับ
เฮ้ยเออ
โทษครับ
เดี๋ยวว่าเราไปทำภารกิจกันทุกคน
อาจจะ let's go let's go จ่าอันนี้อะไรจ่า
เตรียมของเตรียม
เอาต้องเอาไฟฉายเอาระเบิดไปด้วยไหมครับเนี่ยอะไรเนี่ย
เตรียมของกันให้เรียบร้อยนะไฟฉายเอาเอาไปให้หมดเลยอ่ะทุกคนตามตามหัวหน้ามานะ
เออ
เดี๋ยวจะพาไปเบิกรถ
let's go
ไอ้เหี้ยเบิกรถที่ไหนวะ
ชา ลาอะ
อ้าว ไอ้เหี้ย
เป็นจ่าได้ไงเนี่ย
ไอ้นี่นี่นี่
ยิงทิ้งดีไหมเนี่ย
เออตามตามหัวหน้ามาตามหัวหน้ามา
ค่ายทหาร นี่คุณทำงานในค่ายนี่มากี่ปีแล้วครับเนี่ยไม่รู้หาอะไรเลย
เอ้ยมันก็มีหลงหลงลืมลืมกันบ้างอะหัวหน้าอายุเยอะแล้ว
แล้วแล้ว
อ้าวไอ้แก แกแล้วมันเกษียณนะครับหัวหน้า
มาทุกคนขึ้นมา
จ่าครับงั้นผมขอนอนสักครู่นะครับ
เป็นทหารต้องห้ามนอน
ใช่ไหมจ่าเอ้ยไม่ใช่จ่ากูไม่จ่าใช่ไหมกัปตันพูดผิด
ชีวิต กัปตันครับไม่ใช่ทางนี้แหละครับมั่วมั่วใช่ไหมครับรู้เลย
ขับมึงขับเอาเอาเอาไอ้ของหลวงของหลวงกัปตันกัปตันรู้ไหมว่ามันจริงๆมันป้ายละพันแปดแล้วนะจริงๆแล้วห้าร้อยมันก็ซื้อได้
อ่ะ อ่า
ไม่เคยเห็นเกมไหนทะเลสมจริงขนาดนี้เท่าไมน์คราฟมาก่อนเลยดูข้างล่างนั่นสิ
หรือเปล่า เอ้ยก็ด้วยอยู่นะ
โคตรสวย
นี่มันทะเล จี ที เอ วี นี่
อะไรคือ จี ที เอ V ครับจ่าผมไม่รู้จัก
พลทหารไม่เคยเล่นเกมเหรอ
ผมโตมากับ Valorant ครับ
อย่าพูดชื่อนั้นให้กูได้ยินอีกนะเฮีย
ทำไมเหมือนรถมันจะระเบิดเลย
ไม่ระเบิดหรอกรถคันนี้แหละอยู่กับหลวงมาประมาณยี่สิบกว่าปี
ผมสำลักควันจะตายแล้วครับข้างหลัง
ต่อจากนี้จะเริ่มอันตรายขึ้นแล้วนะข้างหน้านี้เป็นค่ายโจร
ไอ้เต้เป็นไง นะโอเคครับจ่า
ทุกคนเตรียมปืนไว้
วอล์กวอล์กจ่าจ่าวอล์ก
จ่าไม่ได้ส
จ่า
จ่าจ่าลูโน่ได้เอาสโคปมาไหมข้างหน้าสิบสองนาฬิกาผมเห็นไหม
เฮ้ย
จ้าเอ้ยไม่ใช่กัปตันกูไม่มี scope กู iron sight
จ่าลูโน่ตามผม
ตามอยู่ตามอยู่ตามผิดคนตามแล้วตามแล้วตามถูกแล้ว โอ้นี่เป็นลูกซอง
เอ่อพลทหารเจพยายามเฝ้าดูรอบนอกไว้
โอ้ยจ่าเต็มเลย
ข้างหน้าข้างหน้าตายหนึ่ง ตัวหนึ่ง กัปตัน
สองนาฬิกาสิบสองนาฬิกา
หัวคุณเกือบโดนกระสุนผมแล้วเมื่อกี้
สองนาฬิกาตายเคลียร์ขวาก่อนจารูโน่นำเลย
ไอ้ คนตาย ผมไปทางขวา
โอ้จ่า
อ่าพลทหารเจมารีบวิ่งมารีบวิ่งมา
กำลังไปครับ
วิ่งมาทางหน้าค่ายพบข้างหน้าไว้
ระวังระวังโดนยิงระวังโดนยิง
ผม reload อยู่พบผมด้วยจารูโน่นำไปเดี๋ยวผมดูหลังให้ก่อกลุ่มไว้
ทุกคนแยกกันไปไหม ค่อยๆสำรวจ
พยายามสืบค้นหาในเต็นท์ว่ามีข้อมูลหรือเปล่า
ผมจะตัวประกันสองคนกัปตัน
ตัวประกันตามผมมาอยู่สองคน
การเข้าสำรวจห้องข้างในมันมีอะไรบ้างอุ้ย
อุ้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
โดนยิงเหรอ
โทษทีเมื่อกี้นี้ฉันยิงไม่โดนฉันยิงไม่โดนฉันยิง
กูเอง
อุ้ย
โดนกำแพง
ตรวจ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 
ฉันยิงไม่โดนฉันยิงโดนกำแพงใครเข้าสิ่งปลูกสร้างพยายามบอกด้วยจ่าลูโน่อยู่ไหน
อุ้ย ผมอยู่ข้างนอกอยู่ทางนึงอะ
งั้นพลทหารเจตามผมมา
โอเคครับกัปตัน
พลทหารเจเช็คขวาเดี๋ยวผมพลิกซ้ายให้
เคลียร์ครับ
โอเค
เดี๋ยวผมเคลียร์เต้นให้ครับ
ตัวประกันมาไว้ข้างหน้าค่ายนะ
ได้เลย
อ๋อผมเจอตัวประกันครับเต็มเลย
ช่วยไหมหมดช่วยไหมหมด
ไม่ได้แค่สองคนอ่ะจ่าเอาไม่ได้แค่สองคน
ช่วยทีละสองคนไง
เอาตัวประกันไปไว้หน้าค่าย
เริ่มมืดแล้วเอ้ย
ไปตัวประกันอีกสองตัวเอ่อพลทหารเจ เอ่อพลทหารเจจำไว้ว่าตรงนี้มีตัวประกันอีกสองคนเดี๋ยวเราจะมารับทีหลัง
ปัญญาอ่อน
โอเคครับ
เจอตัวประกันอีกสองคนอยู่ท้ายค่ายกำลังย้ายไปข้างหน้า
ได้เลยพลทหารเจตามผมมา
ตามอยู่ครับเปิด
มืดมากเลยตอนนี้ใช้ไฟฉายอยู่
พลทหารเจเฝ้าตัวประกันไว้ให้หน่อยได้ไหมพยายามอย่าให้มีโจรมาฆ่า
เปิดไฟฉายครับเนี่ย
เฮ้ยเสียงปืน
อ้าวเจอคนเหรอเจอปืนที่ไหนเกิดอะไรขึ้น รายงานด้วย
เจอโจรเจอโจร
พลทหารเจ เฮ้ยถูกโจมตีเหรอ
อยู่ตรงไหน
ในโกดังครับ
เจอตัวประกันหนึ่งคน
โอ้ยโอ้ย อ้าว
เอา
เฮ้ย
คนได้
ไม่แกยังไม่ตายแกยังไม่ตายแกยังไม่ตาย
เอาผมเอา โอ้โอ้
มันมืดมาก
อ้า
มันมืดมาก
จ้า
เห็นหมด
จ้า
เออตาย
จ้า
ไม่ตายไม่ตาย
เจอกันครับ
ไม่ตายทุกคนต้องไม่ตาย เออถูกยิงผมถูกยิง ไม่นะจ่าลูโน่ เกกันมานานแสนนาน เอ้ยได้ข้อมูลได้ข้อมูล เอ้ย เอ้ย ไอหนึ่งเป็นจานี่
เพราะไอ้หนึ่งมันยอดสูงกว่ากู
ไอหนึ่งเป็นจานี่ไอเหี้ยเดี๋ยวนะ
หนึ่งเป็นชาติตอนไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยหนึ่งตัวอ่อนนี่
จ่ากูลงไปนะ
ไอ้ไอ้เหี้ยเจจ่าลูโน่ตัวอ่อนไปแล้ว